การซื้อขายสินค้าออนไลน์ มันก็เป็นหนึ่งในวิธีสร้างเงินให้กับหลายๆคนได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันก็มักจะมีมิจฉาชีพ หรือเหล่าโจรคามุยทั้งหลาย แฝงตัวเข้ามาเพื่ออาศัยจังหวะหลอกเอาเงินชาวบ้านจนเดือดร้อนมานักต่อนัก ซึ่งล่าสุดก็มีชายหนุ่มที่ต้องการขาย ไอ ดี เกม ROV เพื่อเอาเงินไปรักษาลูกที่กำลังป่วย แต่ก็โดนโกงจนผู้คนในสังคมเกม ROV นั้นต่างก็ออกมาช่วยเหลือ จนกลายเป็นเรื่องที่น่าอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ถวายดวงใจ G Fuel ออกรสใหม่ ร่วมกับอนิเมะขวัญใจชาวโลก อย่าง Attack on Titan รวมมาถึงยังมีรสชาติกันดั้มนารูโตะอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ใน Gamery Shop ใน Shopee เลยนะครับ รีบเลยรสชาติ Exclusive แบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆ อันนี้แล้วก็ขอขึ้นคำเตือนตัวใหญ่ก่อนไว้เลยนะครับว่า การซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV นั้น ถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎการให้บริการของตัวเกม โดยบทลงโทษนั้นก็มีตั้งแต่ถูกพักการแข่ง และก็ถึงขั้นโดนแบน ไอ ดี ที่ซื้อขายถาวรเลยด้วย ที่สำคัญเลยบทลงโทษนั้นก็มีแบบย้อนหลังนะครับ ก็ขอตักเตือนกันไว้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวันนี้ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เองมันก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ผู้คนในสังคมเกม ROV ก็ให้ความสนใจไม่น้อย เพราะว่าได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ออกโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพว่า เขาจะขาย ไอ ดี เพื่อนำเงินไปรักษาลูกที่กำลังป่วย แต่กลับโดนคนที่มาซื้อขายด้วยโกง ตอนนี้เขาเครียดมากและมืดแปดด้าน พร้อมกับขอให้คนที่โกงโอนเงินคืน เพราะว่าตนต้องใช้จริงๆ และรูปภาพที่เจ้าของโพสต์ได้ลงเอาไว้ ก็เป็นบทสนทนาระหว่างตัวเองและคนที่โกง โดยในการซื้อขายนั้นทางเจ้าของโพสต์ก็พยายามบอกว่าตนเองต้องการเงิน และก็มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน แม้จะมีการนำรูปลูกชายที่กำลังป่วยให้คนดูโกง แต่ทางคนโกงนั้นก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องของการจ่ายเงิน ก่อนที่จะบล็อกเจ้าของโพสต์ในเวลาต่อมา ซึ่งมูลค่าของ ไอ ดี เกมนั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และแม้ว่ามันจะดูไม่ใช่มูลค่าที่สูง แต่สำหรับคนที่ตกที่นั่งลำบาก และต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วน เงินจำนวนนั้นมันก็มีคุณค่าทางจิตใจ เพราะว่ามันหมายถึงชีวิตของลูกชาย เมื่อเรื่องราวนั้นได้ถูกโพสต์ลงในกลุ่มของสังคมเกม ROV มันก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้คนให้ความสนใจในทันที เพราะว่าการโกงแม้จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และก็มักจะถูกประณามจนแทบจะมุดแผ่นดินหนี แต่สำหรับคนก่อเหตุนั้นก็ยังลอยหน้าลอยตา และก็ยังซ้ำเติมคนที่เดือดร้อน จนมาทำให้หลายๆคนไม่ยอมรับกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น พร้อมกับมีการด่าทอและขุดเฟซของคนโกงว่ามันเป็นใคร รวมไปถึงมีความพยายามที่จะหาตัวจริงของเฟซอวตารที่ใช้โกงชาวบ้านไปทั่วอีกด้วยผู้คนอีกส่วนหนึ่งก็ได้ออกมาให้กำลังใจทางเจ้าของโพสต์ที่โดนโกงไปเพราะความไม่รู้ทันคน พร้อมกับมีการสอบถามอาการของลูกชายของเจ้าของโพสต์อยู่เรื่อยๆ ซึ่งทางเจ้าของโพสต์เองก็ได้ออกอัปเดตเรื่องของอาการลูก และก็ได้รับกำลังใจจากผู้คนในสังคมเกม ROV อย่างล้นหลาม นอกจากนั้นแล้วผู้คนจำนวนมากก็ได้เข้ามาสอบถามเลขบัญชีธนาคารของเจ้าของโพสต์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนการเงิน เพื่อให้เจ้าของโพสต์นั้นมีเงินจำนวนที่เพียงพอต่อการนำไปรักษาลูกชาย ซึ่งก็บอกเลยว่ามันมีคนโอนเงินช่วยเหลือเจ้าของโพสต์เยอะจริงๆ และก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจสุดๆเลยล่ะครับ ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในสังคมเกม ROV เองก็ยังได้มีการแนะนำวิธีการดึง ไอ ดี คืนจากคนอื่นด้วย ในกรณีที่ถูกสวมรอยหรือโดนแฮ็ก ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของตัวจริง ทางทีมงานการีน่าก็จะให้ความช่วยเหลือ และจะสามารถได้ ไอ ดี คืนได้ในเวลาไม่กี่วัน ซึ่งทางเจ้าของโพสต์ก็ได้ออกโพสต์ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาให้คำแนะนำ แน่นอนว่าในช่วงเวลานี้หลายๆคนก็ให้ความช่วยเหลือ แต่ผู้คนอีกส่วนหนึ่งก็ได้นำว่าให้ทางเจ้าของโพสต์ไปแจ้งความกับตำรวจ พร้อมกับพยายามสืบพฤติกรรมของคนก่อเหตุ และก็พบว่าคนโกงนั้นสิงอยู่ในกลุ่มซื้อขาย ไอ ดี หลายกลุ่มด้วยกัน และนอกจากนั้นแล้วหลายๆคนก็มองว่านี่ไม่ใช่การโกงครั้งแรก เพราะว่าคนโกงนั้นได้มีการพูดคุยกับคนขาย ไอ ดี หลายต่อหลายโพสต์ พร้อมกับยังมีการโพสต์ขาย ไอ ดี เองอีกด้วยซึ่งมันก็ได้ผู้คนในสังคมเกม ROV นั้นตั้งสมมติฐานกันว่า ไอ ดี ที่คนโกงเอามาขายก็น่าจะเป็น ไอ ดี ที่โกงชาวบ้านมาอีกที อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ผู้คนนั้นเข้าพูดถึงกันเป็นจำนวนมาก และก็ได้มีการแชร์ออกมาหลายต่อหลายกลุ่มเพื่อเตือนภัย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มสังคมเกม Free Fire ที่ผู้คนในสังคมเกมดังกล่าวนั้นก็ได้บอกว่าเคยเห็นคนโกงมาป้วนเปี้ยนอยู่ในกลุ่มซื้อขายบ่อยๆเหมือนกัน ในเวลาต่อมาผู้คนก็ได้บอกว่าถ้าหากการขอ ไอ ดี คืนนั้นไม่มีความคืบหน้าอย่างไร ก็สามารถขอความช่วยเหลือจากพี่ไม้ใจร้าวได้ และสำหรับการสืบการโกงนั้นก็สามารถทักไปขอความช่วยเหลือจากยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Gas เอ็กซ์ ทู ได้ เพื่อให้คนโกงนั้นไม่มีที่ยืนในสังคม และให้เขานั้นได้สำนึกผิดกับการกระทำของตัวเอง อย่างไรก็ตามจากความช่วยเหลือผู้คนในสังคมเกม ROV ที่ถาโถมเข้ามาให้กับเจ้าของโพสต์อย่างล้นหลาม มันก็สามารถทำให้เขามีเงินมากพอที่จะรักษาลูกชายของตัวเองได้ ให้กลับมาแข็งแรง และทางเจ้าของโพสต์เองก็ซาบซึ้งน้ำใจของผู้คนไม่น้อยที่ให้ความช่วยเหลือ ก็บอกได้เลยว่าการซื้อขายของออนไลน์นั้นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะว่าในปัจจุบันมีมิจฉาชีพก็มักจะสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองมีความน่าเชื่อถือ แถมบางคนเองก็มีการสร้างเครดิตปลอมเพื่อให้ตัวเองดูกลายเป็นคนที่น่าไว้ใจ แต่แม้ว่าการซื้อขาย ไอ ดี เกมจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎการให้บริการของตัวเกม ROV แต่สำหรับเจ้าของโพสต์นั้นเขาก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เงิน แต่การโดนคนนิสัยไม่ดีเข้ามาโกงแบบนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนไม่ควรจะต้องพบเจอ ถึงกระนั้นเหตุการณ์นี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าผู้คนในสังคมเกม ROV ก็เป็นผู้คนที่มีจิตใจดีงาม เพราะว่าในวันที่มีคนเดือดร้อน พวกเขาก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และมันก็เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจอย่างมากเลยทีเดียว อย่างไรก็แล้วแต่การกระทำที่เข้าข่ายฉ้อโกงในโลกออนไลน์ มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เกม ROV เท่านั้น เพราะว่าอย่างที่เราได้กล่าวไป มิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ทุกที่ โดยเฉพาะเกมที่สามารถทำเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นโซนโฟร์ Free Fire หรือว่าเกมอื่นมากมาย และประเด็นการโกงนั้นก็มักจะกลายเป็นที่พูดถึงอยู่บ่อยครั้ง แต่ที่ดังที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาก็คงหนีไม่พ้นจอมโจรคามุย ที่ได้ไปโกงเงินพี่เอกช่อง Epic Time พร้อมกับยังเยาะเย้ยด้วยการส่งภาพคาถาคามุยทิ้งท้าย ซึ่งทางพี่เอกก็ให้โอกาสคืนเงินแล้ว แต่ทางโจรก็ยังเยาะเย้ยด้วยการส่งภาพเหมือนเดิม แต่เมื่อพี่เอกได้ไปแจ้งความอย่างจริงจัง ทางโจรก็ได้ทักมาขอคืนเงิน แต่พี่เอกก็ตอบเพียงแค่ไปเจอกันที่ชั้นศาล พร้อมกับส่งภาพคามุยคืนโจรคนนั้นไป และเรื่องราวนี้ก็กลายเป็น Talk of the Town เพราะนอกจากมันจะเกิดขึ้นกับคนดังอย่างพี่เอก Epic Time แล้ว มันก็ยังเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับคนที่จะซื้อขายในกลุ่มออนไลน์ต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ช่วยตอกย้ำว่า โลกออนไลน์นั้นถึงแม้ว่าจะมีการคัดกรองคนเข้ากลุ่มแล้ว แต่มิจฉาชีพก็ยังแฝงตัวเข้ามาได้เสมอ และการที่เราจะซื้อขายอะไรก็ควรผ่านกลาง หรือกับผู้คนที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ และเพื่อนๆ เคยมีประสบการณ์โดนโกงหรือว่าเกือบกันบ้างหรือเปล่า ก็สามารถแบ่งปันกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมเกมให้ดีขึ้นกว่าเดิม และป้องกันเหล่าคนโกงที่จะมาหาโอกาสจากคนที่เดือดร้อน อย่างไรก็ดี เราขอย้ำเตือนกันอีกครั้งว่า การซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV นั้นผิดกฎการให้บริการของตัวเกม และมันก็อาจจะทำให้ ไอ ดี นั้นถูกแบนได้นะครับ โดยเรื่องราวนี้มันก็เป็นการโกงเงินจากการซื้อของออนไลน์ และมันก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของชาว ROV ที่พร้อมจะช่วยเหลือคนที่ตกที่นั่งลำบาก แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดการโกงนั้น มันกลายเป็นการโกงเกม และก็ดันเกิดขึ้นกับเหล่าสตรีมเมอร์ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้ว่าเขานั้นเป็นใครทำไมถึงใช้โปรแกรมโกงกลางไลฟ์จนโป๊แตกได้แล้วก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีแต่เรื่องปันๆ